สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการไปบอทวันนี้ผมขอนำเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนคลาวด์เป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนั่นเอง ถึงแม้ปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว แต่ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้นะครับกลัวแบตหมด ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยก็ได้แน่นอน ราคาเริ่มต้นแค่วันละสิบบาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบสามเท่าเลย ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยนะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสุดๆ ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนครับอยู่ผมอีกแล้วนะครับผมนะนิจิคนคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรอยู่นั่นเองนะครับนะหลังจากที่ไลฟ์ทางการก็ spoil นะครับตัวใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นธาตุแสงตัวใหม่นั่นเองครับเดี๋ยววันนี้มาลองวิเคราะห์กันว่ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับเนาะในส่วนที่แบบเฮ้ยมันก็อาจจะ spoil มาเพิ่มแต่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นั่นเองนะครับซึ่งผมก็เริ่มมีข้อมูลโผล่มาในหลายที่ละก็เริ่มจับมาที่จะ mix ให้นะครับในคลิปนี้เป็นแบบ preview ก่อนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้จะกลายเป็น preview ตัวใหม่นะครับจากภาพจากข้อมูลที่มัน spoil ออกมาทั้งหมดนั่นเองนะครับผมเนาะดูได้ในคลิปเดียวเลยนั่นเองนะครับนะอ่ะก่อนอื่นเลยครับมาดูที่คลิปกันเลยนะครับผมได้ตัดต่อคลิปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะนี่เลยนะครับนะเป็นตัวใหม่ครับเป็นรอนไลท์กาสนะครับนะตามนี้นี่อย่างที่เห็นครับเป็น skill ฟองสบู่นะครับนะที่ตอนนี้เป็นน่าจะเป็นตัวที่สามของเกมครับตัวแรกเนี่ยจะเป็นไอตัวมูลนักปั่นตัวที่สองเป็นเรือดำน้ำนะครับเอ็ดเวิร์ดแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่สามนะครับที่มี skill ฟองสบู่นั่นเองนะครับนะอ่ะมาลองมาลองดูทีละจังหวะกันนะครับนะมาดูทีละนิดๆกันนั่นเองนะครับผมนะอ่ะอย่างแรกครับในเรื่องของ skill โจมตีตัวนี้ครับก็คือเหมือนแบบยกขึ้นนะนะครับกระโดดลงไปแล้วก็ยกศัตรูขึ้นนะครับผมนะอันนี้คือเป็น skill โจมตีของเขานะครับผม damage เท่าไหร่ไม่รู้เลยเพราะว่าอ่าบอสเนี่ยมันเหมือนมันไม่โดน damage ด้วยนะครับผมก็เลยไม่มั่นใจว่าจะเป็นป่วนอย่างเดียวหรือมี damage ไหมใน skill นี้เนาะนะครับนะ skill แรกนะส่วนใน skill ที่สองของเขาเนี่ยนะครับเราน่าจะได้เห็นจากในนี้เลยนะครับ skill ที่สองเนี่ยเป็น skill การ buff นะครับก็คือการอ่ากระโดดกระโดดขี่บอสอะ <laughs> กระโดดนั่งทับบอสนะครับแล้วบอสพ่นน้ำออกมาเป็นการ buff นั่นเองนะครับเอาคอยดูนะคอยดูคอยดูอันนี้โจมตีนะครับโจมตีเสร็จปั๊บอ่านี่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 อ่านะครับเป็น skill buff ของเขานะครับนะซึ่ง buff จะเป็นอมตะไหมจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยคือเอฟเฟกต์ buff มันยังไม่ขึ้นเราก็เลยยังเดาไม่ได้นะครับผมตอนที่เราเดาได้ตอนนี้คือของใครกด subscribe มาตอนนี้ในเรื่องของอ่าทางฝั่งของระยะยืนนะครับระยะยืนเนี่ยไม่น่าเกินสี่ร้อยจุดนะครับนะเท่าที่ดูในอ่าในนี้นะนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างเดินช้ามากนะครับนะคือเดินช้าแล้วแหละนะครับเนาะ skill ที่น่าสนใจตอนนี้นะครับเราไม่รู้ว่า buff เนี่ยเขามี buff อะไรบ้างนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะมีหลบ skill กับใช้ skill เนี่ยอยู่ด้วยในนั้นนะครับผมเนาะในอ่าใน buff ของเขาเนาะก็คือขี่มูลแล้วก็อ่านั่งทับบอสนั่งทับบอสแล้วก็แบบบอสพ่นน้ำออกมาคือ skill buff ของเขาส่วน skill โจมตีเนี่ยนะครับผมนะจะเป็น skill ที่ ยกขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับมีข้อมูลบางอย่างนะจ๊ะมีข้อมูลบางอย่างนะเดี๋ยวมาดูข้อมูลที่เพิ่มเติมขึ้นมาแล้วกันนะครับนะ อ่ะให้ดูตรงนี้ก่อนนิดนึงนี่เลยนะครับผมทำขึ้นมาเนาะก็คือจะเป็น skill ของรอนนะครับเป็นน่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นธาตุแสงนะครับส่วนส่วน skill เนี่ยก็จะมี buff กับโจมตีตามที่ผมขึ้นรูปให้นั่นเองนะครับไปดูได้ในช่องก็ได้นะครับเนาะ skill ตรงนี้นะครับผมนะไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเกมเลิกที่จะทำ skill หลอกมาหลายปีแล้วรอบล่าสุดที่เกมทำ skill หลอกหรือทำ skill มั่วๆเนี่ยคือรอบบากิ อ่ะบากิจำใครจำได้ไหม น่าจะประมาณ patch แรกของ Ranger เก้าดาวเลยเนาะนะครับ collabo แรกเก้าดาวเลยมั้งตัวบากิเนี่ยก็คือนานแล้วแหละนะครับผมตอนนั้นเนี่ยบากิมันมีลำนำนะครับนะตอนนั้นเนี่ยใน teaser บากิมันมีลำนำนะครับแต่ว่าในคลิป ที่ผ่านมาในทุกๆปีในทุกอีเวนต์เนี่ย spoil มันตรงทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย skill เนี่ยไม่น่าจะหลอกครับก็คือ skill buff ก็เป็นแบบนี้แล้วก็ skill โจมตีก็คือเป็นฟองสบู่แบบนี้เลยนั่นเองนะครับส่วนถ้าเรื่องของแร่กับธาตุน่าจะตรงเป๊ะนะครับผมนะถ้าเป็นในทางฝั่งของในเกมนะครับเนาะไอตัวรอนเก้าดาวเนี่ยมันแร่มันพันเจ็ดกว่าๆนะครับมูลยกลอยเนี่ยมันพันห้าเพราะฉะนั้นมันไม่มันไม่ใช่ตัวเสียบกันแน่ๆมันไม่ใช่ตัวที่แบบมาทำ mod ลงอะไรเงี้ยนะครับมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับนะมันคือ skill จริงนะครับที่เป็นแบบนี้นั่นเองนะครับนะอ่ะ skill เป็นตามนี้เนาะนะครับเป็นแสงแน่นอนครับส่วนสายอ่ะไปดูเรื่องสายกันนิดนึง อาจจะเริ่มมีข้อถกเถียงเรื่องสายครับทุกคนดูดีๆครับ คือโดยปกตินะครับสายว่องไวเนี่ยเขาจะมีอัตราการติด critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ ติดตัวอยู่แล้วถ้าเป็นสายว่องไวนะถ้า Ranger เป็นสายว่องไวจริงๆเนี่ย มันจะติด cri แน่ๆนะครับเนาะซึ่งบางคนอาจจะบอกให้พี่ใน teaser เนี่ยมันตีแค่ไม่กี่ครั้งมันก็อาจจะไม่ติด cri ก็ได้แต่ปกติของสายว่องไวครับมันตี สองสาม ครั้งเนี่ยมันต้องให้เห็น cri สักหนึ่งครั้ง เนี่ยอย่างเงี้ยหนึ่งครั้งใช่ไหม ตีบอสสองครั้งเนี่ย cri ก็ยังไม่ขึ้นอีกนะครับนะคอยดูอีกอ่ามีไอตัว อะไรนะ ตัวเครื่องบินกระดาษ ออกมา ก็ไม่ได้มีทางฝั่งของ cri ให้เราเห็นคือมันตีให้เราเห็นหลายรอบแต่มันไม่มี cri สีแดงขึ้นมาเลยเพราะฉะนั้น มีโอกาสสูงครับที่รอบนี้จะออกเป็นว่องไวแสงไอ้ไม่ใช่ดิเป็นไหวพริบแสงนะครับคือถ้าเป็นว่องไวเนี่ยมันติด cri ไปแล้วนะครับตอน teaser ของตัวโคนิเมตเองโคนิเมตก็มี cri ครับอ่ะถ้าใครจำได้เนาะ teaser ของตัวโคนิเมตก็มีติด cri ครับเพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้เป็นว่องไวเหมือนตัวโคนิเมตจริงๆตัวนี้จะต้องติด cri ผมก็เลยให้ไว้เลยว่าน่าจะเป็นไหวพริบแสงนั่นเองนะครับผมเนาะส่วน damage จะมีหรือไม่มีจะเป็นตัวที่ป่วนอย่างเดียวไม่มี damage เลยไหมเหมือนสล็อตนะครับที่มี buff แล้วก็ stun อย่างเดียวนะครับตัวนี้ก็อาจจะมี buff และมียกลอยแค่อย่างเดียวไม่มี damage ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผมนะอ่ะแต่ที่สำคัญครับมาดูตรงนี้ นี่เลยครับคือทั้งฝั่งของไต้หวันและของญี่ปุ่นนะครับหลังจากที่ไลฟ์ทางการจบเขา spoil ทันทีเลยนะครับก็คือไอตัวบรอนนะครับนะคือทั้งหมด teaser ของทุกประเทศนะตอนนี้ครับของไทยของญี่ปุ่นของไต้หวันตอนนี้คือไม่มีการติดคลิไม่มีการตีกันติดคลิทั้งหมดคือคือไปหาดูกันได้ผมไปดูหมดแล้วคือไม่มีการติดคลิเลยของสักประเทศนะครับนะ teaser อาจจะตัวเดียวกันหรือคนละตัวก็ตามแต่ไม่มีการติดคลิเพราะฉะนั้นเนี่ยยืนไกลขนาดนี้มันคงไม่ใช่สายพลังหรอกมันน่าจะเป็นสายไหวพริบธาตุแสงแหละนะครับผมเนาะคลิปของไทยกับของญี่ปุ่นนะครับแล่ตรงกันอ่าท่าตรงกันระยะยืนตรงกันทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไหวพริบแสงครับผมว่าน่าจะแน่นอนแล้วนะครับแล้วทุกคนดูดีๆครับผมแปลมาจาก Google ให้นะครับผมเนาะใช้ฟองสบู่ทำให้ศัตรูลอยในอากาศเปิดตัวไร้กาดรอนนะครับใหม่และดูข้างล่างครับ bubble ก็คือฟองสบู่ทำให้ศัตรูสามไม่สามารถเคลื่อนที่หรือขยับได้เป็นเวลาสูงสุด สิบสอง วิ ทุกคนฟังดีๆนะสิบสองวิครับอ่ะ บางคนอ๋อบางคนอาจจะบอกว่าพี่น่าตื่นเต้นยังไงพี่เราดูที่มูลยกลอยครับผมมีมูลยกลอยอยู่และผมก็ยังใช้มันอยู่โดยประจำนะครับนะ มูลยกลอยโดยปกตินะครับ skill ยกของเขาเนี่ยฟองสบู่ของเขาสูงสุดอยู่ที่ หก วิเห็นไหมเนี่ยทำให้ศัตรูเนี่ยยกลอยขึ้นทั้งหมดหกวิครับและถ้าเราใส่เกียร์แว่นไป ถ้าเราใส่เกียร์แว่นไปมันจะได้อีกสามวิก็กลายเป็น เก้าจุดหนึ่ง วิ เก้าจุดหนึ่ง วินี่คือค่าสูงสุดนะครับมันอาจจะมันอาจจะได้มากกว่านี้แหละนะครับแต่ที่ผมมีตอนนี้คือ เก้าจุดหนึ่ง วิผมไม่แน่ใจว่าสูงสุดมันไม่ถึงมันไม่ถึงสิบวิอ่ะแต่มันคือเก้าวิกว่าๆนะครับผมตีเป็นเก้าวิแล้วกันสูงสุดตอนนี้คือเก้าวิสำหรับการยกศัตรูขึ้นในฟองสบู่นะครับถ้าตัวทางฝั่งของไอ้ตัวรอนเนี่ยนะครับ skill พื้นฐานมันมายกสิบสองจริงๆตามรูปนี้ตามรูปโปรโมทนี้ซึ่ง ผมก็จะเชื่อตามนี้นะครับเนื่องจากว่ามันทำมันทำ banner มาโปรโมทขนาดเนี้ยบอกว่ายกสิบสองวิ มันก็ต้องเป็นตามนี้ถูกต้องไหมพอมันเป็นยกสิบสองวิ ธาตุแสงแน่นอนครับยกสิบสองวิธาตุแสงใส่แว่นไปบวกอีกสามวิสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้ายกศัตรูลอยขึ้นสิบห้าวิ นะครับนะอันนี้คือเป็นเวอร์ชั่นที่มันจะนานกว่าเดิมนะนานกว่าเดิมนะครับมันจะยกสูงสุดได้ถึงสิบสองวิด้วยกันนะครับผมนะและแน่นอนครับเป็นธาตุแสงเหมือนกันครับใส่เกียร์ของตัว มูลนักปั่นได้เลยนะครับใส่ปืนของคิสกิได้เลยนะครับใส่ถุงเครื่องมือของเซนคูได้เลยนะครับใส่แหวนดอกซากุระได้เลยนะครับตอนนี้สิ่งที่เราต้องมา มาลองดูกันก็คือในเรื่องของ damage นะครับคือเรารู้อย่างน้อยว่าเราว่าตอนเนี้ยมันมี skill ที่เป็น skill buff หนึ่ง skill แล้วก็ skill โจมตีเนี่ยหนึ่ง skill แล้วนะครับเป็น skill buff ที่ไม่รู้ว่ามีอมตะไหมมี heal ไหมมีอะไรไหมแต่ผมคิดว่าน่าจะมีหลบ skill กับใช้ skill ตามค่าเกียร์ที่ผ่านมาแน่นอนเนาะนะครับ skill โจมตีของเขานะครับคือทำให้ลอยขึ้นสิบสองวิค่าพื้นฐานแล้วก็ เอ่อเฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าร่าง hyper อ๋ออ๋อโอเคโอเคเป็นร่าง hyper เนาะผมผมผมเข้าใจผิดคือถ้าเป็นแบบตัวปกติใช่ไหม ultra จะจะนานกว่าแต่อันนี้เป็นเป็นแสงมืดเนาะมีร่าง hyper ถ้ามันยกสิบสองวินะครับนะแล้วมันมี damage อ่ะนะครับถ้ามี damage ขึ้นเนี่ยผมว่ารอบเนี้ยตัวที่โดนยกขึ้นน่ะน่าจะตายครับอ่ะถ้าเราลองเปรียบเทียบกับตัวมูลยกลอยดูนะครับมูลนักปั่นของเราเนี่ยมันมี damage ที่ตอนแรกเนี่ยเป็น หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครจำได้ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ในตอนแรกครับแล้วพอเกมเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแรงเขาเลยปรับขึ้นให้กลายเป็น แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อวินะครับ damage ของตัวเนี้ยเลยจะสามารถที่จะฆ่าศัตรูได้ในการยกนะครับจะเห็นได้ว่ามูลนักปั่นเนี่ยนะครับผมเล่นโดยมาตลอดผมจะรู้ว่าสายว่องไวหรือไหวพริบที่โดนยกขึ้นไปเนี่ย ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มักจะตายเลยเพราะว่า damage ของตัวเนี้ยมันก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับผมเนาะถ้าแบบ ไอตัวรอนใหม่เนี่ยนะครับมันมาแล้ว skill มันเนี่ยเป็น damage ที่เป็น damage พิษที่แรงกว่านี้นะครับอย่างเช่นแบบเป็น damage พิษ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ต่อวิอย่างเงี้ยหรือจะเป็น damage ที่เป็นตุ้มเดียวอย่างเงี้ยนะครับคือถ้าแบบยกไม่ลอยก็ตายไปเลยอันนี้ก็สามารถเป็นไปได้แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะมาในแนวของ skill พิษเหมือนกันนะครับน่าจะมา อาจจะมาซ้ำกับเทนกะก็ได้ด้วยการที่ยัด damage skill สามพันเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใช้ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เป็น damage พิษต่อเนื่องด้วยอีกสิบสองวิตามระยะเวลาของฟองสบู่ก็ได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ถ้าเข้าเกมมาแล้วจริงๆเนี่ยตัวรอนการบินเนี่ยไอตัวรอนตัวเนี้ยนะครับมันจะสามารถยกได้สิบสองวิจริงไหมแล้วก็สูงสุดยกที่ได้สิบห้าวิตามค่าเกียร์ไอตามที่เอาค่าเกียร์ไปเสริมเนี่ยจริงไหมแล้วก็ damage จะมีหรือไม่มีครับมันมีโอกาสเป็นสองทางครับก็คือเนื่องจากว่าตอนนี้เขาเอาสล็อตมาขายเนาะนะครับมันก็จะเป็นไปได้ที่มันอาจจะเป็นตัวที่มาสู้กับสล็อตก็ได้สล็อตเป็นตัวที่มี buff มี combo แล้วก็ไม่มี damage นะครับมีป่วนตัวนี้อาจจะเป็นฝั่งตรงข้ามของตัวสล็อตก็ได้ก็คือ buff ดีความสามารถดีแล้วก็ไม่มี damage แถม skill ป่วนอ่าโอเคนะครับเอ๊ะถ้าผมจำไม่ผิดสล็อตเนี่ยมันยกได้สูงสุดสิบสองวิเหมือนกันไหม อ่ะขอดูนะ สล็อตมัน summon ได้สูงสุด สิบสองวิจริงๆด้วย สล็อต stun กับ summon สิบสองวินะครับนะถ้าเทียบกับตัวใหม่นะครับที่เป็นตัวป่วนของธาตุแสงที่เป็นรอนเนี่ยถ้ารอนมาแนวแนวของตัวป่วนของธาตุแสงจริงๆไหวพริบป่วนธาตุแสงเนี่ย ยกสิบสองวิผมว่าก็น่าจะเป็นคู่หูเป็นคู่แค้นกับตัวอ่าตัวสล็อตได้นะครับนะถ้า ถ้ามันมีอะไรมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวเปิดเกมมาอัปเดตมาวันที่สามสิบเนี่ยเช้าวันที่สามสิบอัปเดตมาเนี่ยเราต้องมาดูกันว่ามีข้ามหลังไหม ยืนได้ไหมข้ามหลังไหมแค่นั้นเองครับ skill แม่นไหมยืนได้ไหมอะไรเงี้ยคือถ้ามันข้ามหลังขึ้นมาผมว่าสล็อตก็อยู่ยาก เพราะว่าสล็อตถึงแม้ว่าสล็อตจะ stun แม่นแต่สล็อตก็ยังบังอยู่ถ้าสมมุติไอตัวรอนตัวใหม่เนี่ยรอนไร้กาดเนี่ยมันมี damage ขึ้นมาจริงๆแล้วมันยกสิบสองวิแล้ว damage มันแรงเนี่ยสล็อตก็คือโดนยกแล้วก็ตายไปได้นะครับตัวบอสมืดโดนยกแล้วก็ตายไปได้เหมือนกันนะครับนะอ่ะโอเคคือ ก็น่าจะมีแค่ประมาณนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้เนาะในข้อมูลที่ผมมีในตอนนี้ก็มีแค่นี้นะครับมีคลิปที่ทางการเนี่ยนะครับเขาปล่อยออกมาในไลฟ์ทางการของไทยแลนด์เนาะนะครับคลิปนี้แล้วก็มีทางฝั่งของรูปนี้นะครับผมนะที่ทางฝั่งของญี่ปุ่นกับไต้หวันเขาเผยออกมานะครับผมนะเป็นรูปโปรโมทสั้นๆของ banner ของเขาคือจริงๆไม่ใช่เป็นรูปหรอกเขาเป็นคลิปวิดีโออะถ้าใครอยากดูก็ไปดูได้นะครับใน X ของญี่ปุ่นนะครับในอ่า LINE Ranger Official ของไต้หวันกับของญี่ปุ่นเขาบอกมาเขาทำเขาทำวิดีโอออกมาโปรโมทเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ไปลองดูกันได้นะครับผมนะ อ่ะมันก็ยังจะพอมีนะสำหรับมูลไม่ใช่มูลสำหรับตัวรอน เราจะเรียกเรียกว่าอะไรดีอะรอนไลท์การ์ด คือ มันเป็น ตัวที่ถามว่ามันจะเก่งไหมเหรอ ผมว่านะถ้าไม่มี damage อะไม่เก่งคิดว่านะถ้าไม่มี damage อะผมว่ายังไม่ใช่เว้ยผมว่ามันยังไม่เก่งเท่าไหร่ในความคิดผมนะเนื่องจากว่าณณปัจจุบันเนี้ยเราให้ตำแหน่งสล็อตเนี่ยเป็นตำแหน่งตัวที่ไม่มี damage แต่ช่วยทีมได้มหาละแบบมหาศาลมาก ถ้าไอตัวรอนมาแล้วแบบ ยกลอยสิบสองวิสิบห้าวิอย่างเงี้ยแล้ว แล้วแล้วยังไงอ่ะมันไม่มี damage อะไรเงี้ยมันสุดท้ายมันลงมามันก็ตายอยู่ดีถ้าสล็อตเนี่ยสล็อตมัน stun ฝั่งเรายังยิง skill ใส่ได้ทำให้เขาตายได้แต่ถ้ามันลอยขึ้นไปเนี่ยเรายังต้องใช้ตัวกันบินเพื่อที่จะทำ damage ใส่ตัวที่ลอยขึ้นไปไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาตกลงมาเขาก็จะมากองอยู่หน้าเราแล้วเขาก็จะสวนเราได้อยู่ดีนะครับผมนะเพราะฉะนั้น ต้องรอดูต้องรอดูครับว่าเข้าเกมมาจะเป็นยังไงแต่เบื้องต้นครับความน่าสนใจของมันก็ยังพอมีอยู่นะครับผมเนาะในเรื่องของ buff ที่ยังไม่รู้ว่าเป็น buff อะไรนะครับในเรื่องของความสามารถที่ยังไม่รู้ว่าเป็นความสามารถอะไรแล้วก็ในเรื่องของ skill ว่าจะมี damage ไหมนะครับอันนี้คือต้องไปรอดูกันจริงๆว่ามันจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับสำหรับตัวรอนไลท์การ์ดเองผมจะเรียกว่ารอนไลท์การ์ดละกันแบบเป็น เป็นแบบเป็นคำกลางๆอะเนาะนะครับสำหรับใน อ่าคลิปนี้ในตัวนี้นั่นเองนะครับผมนะอ่ะเพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไง หลังจากที่แบบดู teaser ในไลฟ์ทางการแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่เก่งแน่เลยมันเป็นว่องไวแน่เลยแต่ผมมาพามาวิเคราะห์แบบเนี้ยรู้สึกว่ามันจะเริ่มเอ็นเอียงไปทางไหวพริบแล้วเพราะว่ามันไม่มีการตีติดคีเลยนะครับผมนะและแถมการใช้ skill ฟองสบู่ที่ยกได้ถึงสิบสองวิมากกว่าไอตัวอ่ามูลยกลอยอีกนะครับผมนะแล้วก็ถ้าใส่แว่นเข้าไปอีกก็จะยกได้สูงสุดสิบห้าวิแบบเนี้ยทุกคนคิดว่ามันจะยังอ่าพอใช้ได้ไหม ดูจากคร่าวๆตอนนี้คิดว่ามันยังมันแบบมันสามารถเอามาเล่นได้ไหมยังแบบคิดว่ามันเก่งไหมเอออะไรเงี้ยนะครับลองคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับผมนะแต่ผมคิดว่าคือแค่ยกสิบสองวิเนี่ยก็เริ่มว้าวแล้ว ใส่เกียร์เพิ่มไปเป็นยกสิบห้าวิถ้าแบบ มันมี combo ความสามารถดีๆสมมติยัดตัดแร่มาให้ยัดหยุดเวลามาให้อะไรพวกนี้คือยัดความสามารถดีๆมาให้เลยอ่ะผมว่ามันน่าจะเป็นตัวที่เก่งได้นะครับผมนะเดี๋ยวต้องรอดูกันว่าถ้าเข้าเกมมาจริงๆแล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะคอมเมนต์บอกกันได้ครับว่าคิดเห็นยังไงเนาะข้อมูลที่ผมหามาให้ก็ได้มาประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผมนะถ้าใครเข้ามาดูกันในคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะจะเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายครับบ๊ายบาย